ก็นะคะ ยังไง <laughs> อยู่ๆนะคะ ก็มีเรื่องของนะคะ ชะงักกลางอากาศนะ สวัสดีทุกคนทุกท่านแล้วกันนะคะ ในการไลฟ์สดวันนี้เนาะ มาไลฟ์สั้นค่ะ แต่หัวข้อก็เป็นอะไรที่เราก็เคยได้ยินกันมานะคะ ทั้งโค้ชทั้ง ครั้งครู เอ่อ ครั้งโค้ชทั้งครูนะคะ ทั้งอาจารย์ทางด้านจิตวิทยานะคะ หรือคนที่อยู่ในภาวะของการที่ลุกขึ้นมาเป็นผู้นำนะคะ ในเรื่องของการ motivate ก็จะมีหัวข้อหัวข้อนี้แล้วก็จี้ก็ได้ฟังแบบมาตั้งแต่เด็กอะนะคะ ใช้คำว่าเด็กเลยนะคะ ก็คือตั้งแต่เด็กว่านะคะ เรื่องราวของในอดีตน่ะ มันจะต้องตัดไปนะคะ เพื่อที่จะอยู่กับปัจจุบัน และก็เป็นพลังก้าวไปสู่ในอนาคตนะคะ วันนี้หัวข้อในเพจกูรู กูรู้ทุกเรื่อง และกูจะรู้เรื่องของตัวเองให้มากที่สุดนะคะ จึงมาในหัวข้อว่าถ้าจะก้าวเดินไปข้างหน้านะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเองนะคะ หลุดพ้นกับเรื่องราววังวนที่วนลูปอยู่อย่างนั้นน่ะนะคะ ไปไหนไม่ถึงไหน เดินไปข้างหน้าก็ถูกดึงนะคะ ชะงักงานอยู่ข้างหลังนะ กำลังจะเดินไปสามก้าวต้องถอยหลังมาห้าก้าว กำลังก้าวไปห้าก้าวถอยหลังมาอีกหนึ่งก้าว คือมันไปไม่สุดอะนะคะ มันไปไม่สุดติดอะไรนะคะ ถ้าใครเป็นอาการนะคะ ดังกล่าวที่ว่านี้นะคะ ไปไม่สุดสักทีนะคะ ติดข้อนี้อยู่หรือเปล่านะคะ ดังนั้นหัวข้อนี้จึงเอามาสะกิดตัวพวกเราทุกคนนะคะ รวมทั้งจี้ด้วยนะคะ เราก็มาสังเกตว่าเหตุผลกลใดในบางสิ่งบางอย่างบางประการ เราถึงไปให้สุดเส้นทางของเราไม่ได้สักทีอ่าดังนั้นนะคะ กับอีกหัวข้อหัวข้อหนึ่งที่เราจะประมาทไม่ได้ ที่เราจะมองข้ามไม่ได้ นั่นก็คือถ้าเราจะไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง อดีตที่เราเคยมีนะคะ โดยเฉพาะวงเล็บอดีตที่มันเจ็บปวดทั้งหลายแหล่ เราต้องตัดญาตินะตัดญาติให้เด็ดขาดสักทีนะคะ เพราะไม่งั้นมันก็เป็นอะไรที่อยู่ในสมองเรา อยู่ในความทรงจำของเรา อยู่ในนะคะ อ่องอของเรานะคะ ภาษาเหนือเรียกว่าอ่องอใช่ไหม เออ ภาษากลางเรียกสมองนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า brain นะ ในเรื่องราวเหล่านี้นะคะ มันเป็นเรื่องราวถ้า เราไม่ตัด เอามันออกนะคะ ออกด้วยยังไงนะคะ ด้วยสมาธิ สมาธิช่วยได้ สมาธิช่วยถอนความเจ็บปวด สมาธิช่วยทำให้เกิดความสงบ ความสงบเกิดการเยียวยาในประสบการณ์นะคะ ที่เราไม่ต้องการฝังใจจำได้อีกนะคะ แล้วแต่ตรงนี้แหละ ใครจะเอาไปช่วยเหลือตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน จึงมีคำว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งแห่งตนท่องมาตั้งแต่เด็กนะคะกว่าจะมาเข้าใจอ๋อที่พระพุทธองค์บอกตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนก็ช่องทางดีๆที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ท่านจะไม่สามารถนะคะเข้ามาช่วยทุกคนได้ถ้าทุกคนไม่ก้าวเดินปฏิบัตินะคะด้วยตนเองทั้งระดับความคิดระดับวาจาระดับการกระทำนะคะวางไว้ให้หมดเลยวางให้เรียบร้อยแล้วความจริงก็วางไว้ให้หมดแล้วทุกข์มันเกิดจากอะไรนะคะแล้วก็ทุกข์มาทุกข์ก็ไปเป็นไตรลักษณ์ก็บอกแล้วนะคะอ่าหลายๆคนก็ไม่อยากจะเชื่อนะคะก็ฝังใจในเรื่องของความทุกข์นะคะเหมือนกับว่าตัวเราเนี่ยนะคะเกิดมาจองลิขสิทธิ์ความทุกข์อย่างเดียว <laughs> อันนี้ต้องก้าวพ้นให้ได้แล้วนะก้าวให้พ้นกันให้ได้แล้วนะคะเราไม่ได้เกิดมาแล้วก็มีตาประทับมาหรืออยู่ตรงหน้ากากหน้าประทับตรงหน้าหน้าผากนี่นะคะฉันเกิดมาเพื่อต้องทนทุกข์ฉันเกิดมาเพื่อต้องทนทรมานฉันเกิดมาไร้ความสามารถเฮ้ยไม่เอาอันนั้นคือเป็นสิ่งที่ต้องทิ้งไปทิ้งไปแล้วก็ทิ้งไปได้แล้วเข้าใจไหมคะเออเราเกิดมานะคะเพื่อที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอันเป็นประโยชน์ที่เราต้องการและก็ปรารถนาตั้งแต่จุติเลยตั้งแต่เป็นอะไรนะอสุจิตัวแรกเลยอ่ะเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องราวนะคะวีรกรรมอสุจิล้านตัว ซึ่งนะคะที่ว่าจะมีมีการต่อไลฟ์นะคะอาจจะเป็นพรุ่งนี้เนาะเพราะว่าจี้มามาช่วงเวลานี้เนี่ยเพราะว่าจี้ก็บริหารเวลาเพื่อที่จะเอาตัวเองไปลงสระแล้วจี้ก็งดในเรื่องของการถูกลงสระมานานแล้วเข้าใจไหมคะดังนั้นเมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่จี้ประเดิมลงสระไปหนึ่งชั่วโมงนะคะแล้วนี่ก็คือมาไลฟ์สดแล้วก็ฝากหัวข้อตรงนี้ไว้ก่อนพรุ่งนี้อาจจะมาขยี้ขยายแต่เรื่องราวเนี่ยที่หัวข้อมันขึ้นมาไม่ต้องขยี้ไม่ต้องขยายก็ได้แค่เห็นหัวข้อทุกคนก็รอเออใช่นะใช่แล้วเพราะว่าฉันเนี่ยนะปองดองนะคะเป็นญาติกับอดีตอยู่นั่นเองนะคะจึงทำให้ชีวิตไปไหนไม่ถึงไหนบางคนก็ร้องอ๋อกับหัวข้อนะคะจี้ก็ดีใจนะคะที่มีใครบางคนหรือเริ่มมีใครหลายๆคนนะคะเขียนมาขอบคุณขอบใจนะคะแล้วก็ให้กำลังใจในเรื่องราวต่างๆที่จี้โพสต์ทุกวันทุกวันทุกวันนะคะที่ทำทุกวันเพราะตัวเองก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะทำความสะอาดจิตใจตัวเองทุกวันนะคะแล้วก็คลีนในเรื่องของสมองตัวเองทุกวันแล้วอะไรปฏิบัติตัวเองทุกวันไม่ใช่มีแต่พูดนะคะแล้วไม่ได้ทำไม่ใช่นะคะทำสั่งสอนตัวเองก่อนอบรมตัวเองก่อนจนเจอแนวทางที่มันใช่จึงเอามาบอกพวกเรา เพราะสนามตอนนี้น่ะสนามในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิตช่วง สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สองพันยี่สิบ กับ สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นช่วงสนามของการที่ต้องเข้ามาสู่โลกภายในของตัวเองนะคะ เข้ามาใช้ชีวิตให้รู้จริงๆว่าชีวิตมันคือขุมพลังงานที่เราปิดหูปิดตานะคะ ไม่ได้ดูไม่ได้ฟังว่าชีวิตเรามีคุณค่าแค่ไหนตั้งแต่เกิดนะคะ เอาไว้นะคะ เดี๋ยวจี้จะติดค้างในเรื่องของการจะมาอธิบายนะคะ ในเรื่องของวาเขาเรียกว่าวาทกรรมหรือวีรกรรมของอสุจิล้านล้านตัวนะคะ และตัวตัวเราแต่ละคนน่ะเป็นหนึ่งในล้านล้านตัวที่ชนะในบรรดานะคะ คู่แข่งทั้งหมดแล้วจึงเกิดมาเป็นตัวเรา นี่คือความยิ่งใหญ่ของแต่ละคนนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจตั้งแต่ปฏิสนธิแล้ว พื้นที่ของในท้องแม่เรา เราเป็นผู้ที่จองอยู่คนเดียว บางคนเป็นแฝดสอง โอเค จองสองคน อ่ะ เดี๋ยวนี้มีแฝดสิบนะคะ เพิ่งมีข่าวใช่ไหม มีแฝดสิบ แต่อยู่ประเทศใดนะคะ ทาง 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 อ่า แถบนิโกรนะคะ มีแฝดสิบ ไม่รู้เขาแชร์กันพื้นที่ยังไงในท้องของแม่นะคะ แล้วเราหลายๆคนนะคะ จะจองพื้นที่ท้องของแม่แค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะ จากบทเพลงหนึ่งเดียวคนนี้ <laughs> พี่อัญชลี ปุ๊อัญชลีนะคะ ดังนั้นเราเนี่ยนะคะมีความยิ่งใหญ่นะคะ มาตั้งแต่เราปฏิสนธิย้ำ ย้ำ แล้วก็ย้ำนะคะ ดังนั้นความยิ่งใหญ่มันก็ยังอยู่กับตัวเราตั้งแต่เกิดนะคะ เพียงแต่ว่าเรามาอยู่ในครอบครัว บางครอบครัวก็สามารถใส่ข้อมูลความยิ่งใหญ่ให้กับนะคะ คนในบ้านหรือลูกเล็กเด็กแดงได้ แต่หลายๆบ้านนะคะ ก็มีนะคะในความรู้หรือมีปรัชญาที่แตกต่างกันไป ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลของเด็กแต่ละคนที่จะเข้าไปอยู่ในห้องเรียนนะคะ ไปเรียนระดับ อนุบาลประถมทั้งหลายแหล่ แล้วก็ไปเจอนะคะ ความเป็นตัวของตนเอง แล้วก็จะพัฒนาตัวเองได้อย่างไรนะคะ อ่า ด้วย ด้วยการที่แบบว่าพอพูดถึงเรื่องการเรียนนะ จี้ก็เลยมานั่ง ลองมานั่งดูบริบทชีวิตตัวเองนะคะ ว่า ทำไมตัวเอง ต้องมาทำหน้าที่การเป็นเพจกูรูนะคะ กูรูทุกเรื่องในส่วนของตรงนี้ ก็บอกตามตรงว่าเส้นทางชีวิตตัวเองค่อนข้างมีทางลัดเยอะนะคะ ทางลัดชีวิตยังไงเหรอจี้ <laughs> นะ เออ จี้ก็คุยกับแม่อยู่นะคะ ว่า วันนี้ยังไม่ได้รับสายแม่นะคะ วันสองวันก่อนเนี่ยก็คุยกับแม่อยู่นะ แม่ แม่ก็จำได้ใช่ไหมว่าลูกอะสร้างวีรกรรมอะไรบ้าง แม่ก็คือจำได้ แม่ก็จะเล่าความภาคภูมิใจมาให้ฟังว่า เออ ตอนท้องลูกก็มีนิมิตดี เห็นไหม เออ แล้วก็พอแบบนอกจากมีความฝันที่ดีๆ นิมิตดีนะคะ ก็มีลูกอยู่ในท้อง ระหว่างท้องลูกนะคะอาป๊าก็โชคดีมีงานทำอะไรทำนองเนี้ยนะ ก็คือโอ้ยมันสร้างความภาคภูมิใจให้เรา มากๆนะคะในโมเมนต์ที่แม่พูดนะเราก็ยิ่งย้ำแต่เออจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้แบบมีภาภาวะของความ กำพร้าที่เราเคยน้อยอกน้อยใจนะจริงๆมาถึงตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าแม่พูดตรงนี้เราก็ชื่นใจแสดงว่าเฮ้ยเราก็ยังเป็นอะไรที่มีคุณค่าและก็มีความหมายอยู่เสมอเข้าใจไหมคะอันนี้พยายามจะเชื่อมต่อแล้วนะว่าจะไม่ให้มีโมเมนต์ของอดีตที่มันไม่ดีดังนั้นเราจะตัดขาดอ่ะในความรู้สึกไม่ดีเพราะอะไรมันมีผลกระทบกับสมองเราแล้วมันมีผลกระทบกับสมองเราถ้าสมองเรา repeat กลับไปหาในมุมมองที่ไม่ดีเมื่อไหร่นะคะแล้วมันเกินสิบเจ็ดวินาทีที่เรารู้ปัจจุบันนี้นะคะสามสิบสี่วินาทีหรือหกสิบแปดวินาทีมันจะเป็นผลกลับมาแล้วมันมีค่านะคะว่าสิบเจ็ดวินาทีมีผลกับเรากี่ชั่วโมงอ่าสามสิบสี่วินาทีนะคะผลผลลัพธ์นะคะที่เราส่งไปจะมีผลกับเราอีกกี่ชั่วโมงหกสิบแปดวินาทีนะคะเอ่อจะมีผลลัพธ์กับอีกกี่ชั่วโมงเดี๋ยวจะเอารายละเอียดมาให้ดูนะคะดังนั้นที่ถึงบอกว่าตัวเลขสิบเจ็ด สามสิบสี่นะคะหกสิบแปดเป็นตัวเลขนะคะที่เราต้องจำไว้ก่อนเดี๋ยวคำอธิบายจะมาทีหลังเข้าใจไหมฮะคำอธิบายมาทีหลังส่วนคนให้เครดิตคนที่คิดในเรื่องของกฎจิตวิญญาณตรงนี้สักหน่อยนะคะต้องกล่าวเขากล่าวถึงเขานะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ให้ข้อมูลในเรื่องของกฎจิตวิญญาณชื่อคุณอับราฮัมฮิกส์นะคะอย่างนี้เขาเป็นผู้ชายนะคะเขาเป็นสุภาพสตรีสวยทีเดียวเชียวเดี๋ยววันหลังที่จะเอาข้อมูลมาให้เนาะอันนี้เรื่องคืออีกส่วนหนึ่งนะคะไอ้ส่วนที่บอกว่าเราเราเป็นผู้ประสบความสำเร็จมาตั้งแต่ปฏิสนธิดังนั้นนะคะสิ่งที่เรานะคะต้องเดินหน้าต่อไปนะคะถ้าตัดอดีตที่ปวดร้าวได้ ความทรงจำที่ไม่ดีตัดออกไปได้เหมือนตัดแบบตัดบัวอย่าเหลือใยอะนะคะ อ่าตัดบัวเขาบอกให้เหลือใย แต่ <laughs> ทีนี้เราจะตัดบัวไม่ให้เหลือใยตัดยังไงไม่ให้เหลือใยตัดเลยตัดเลยชับชับชับนะคะใช้กรรไกรใช้มีดก็ได้นะคะถ้าเกิดใช้มือดึงมันจะเหลือใยใช่ไหมอ่าใช้กรรไกรควบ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 นะคะใช้มีดฟับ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 นะคะตัดบัวอย่าให้เหลือใยนะคะเมื่อตัดบัวไม่ให้เหลือใยในเรื่องของความจำของอดีตที่มันไม่ดีมันก็ขาดไปขาดไปแล้วมันก็เหลือปัจจุบันนะคะที่เราโฟกัสไปเลยว่าเราต้องการอะไรหน้าตาชีวิตเราต้องการแบบไหนมีความสุขอะไรเท่าไหร่ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปแล้วอย่าลืมว่าหนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะเราจะโปรแกรมจิตอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวรายละเอียดค่อยมาดีกว่าไหมเพราะว่าจี้นะคะโฟกัสตอนนี้เรื่องลงสระว่ายน้ำแล้ว <laughs> ออกกำลังกายเป็นเรื่องสำคัญมากการออกกำลังกายนะคะจะทำให้เราหลั่งสารแห่งความสุขนะคะหลั่งสารของการที่แบบว่า รักษาสุขภาพเราได้ดีด้วยนะคะแล้วก็เป็นภูมิคุ้มกันอย่างดีด้วยนะคะดังนั้นสุขภาพกายเป็นฐานของจิตถ้าสุขภาพจิตนะคะ ดีแค่ไหนก็ตามแต่กายป่วยนะคะมันก็ยังไม่อาจจะทำให้จิตทำงานได้เต็มที่ดังนั้นทั้งกายทั้งใจทั้งจิตเป็นสามส่วนที่ประสานงานกันไปนะคะขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้พัฒนาส่วนใดส่วนหนึ่งก็ไม่ได้มันจะไม่เกิดความสมดุลดังนั้นนะคะเพจนี้เราจะมีพลังบวกในทุกๆด้านแล้วมาคุยกันทุกวี่ทุกวันนะมาสั้นบ้างน้อยบ้างนะคะยาวบ้างหรืออะไรต่างๆก็เป็น balance กันไปฝากหัวข้อนี้ไว้ก่อนส่วนรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับไม่ว่าอะไรต่างๆที่ติดค้างไว้เดี๋ยวจะมารัวๆๆๆในวันต่อไปแล้วกันนะคะขอบคุณที่นะคะติดตามกันนะคะขอให้ทุกคนมีพลังมีความหวังมีกำลังใจและก็ก้าวเดินไปนะคะในโลกของวิญญาณอ่ะจิตวิญญาณเป็นโลกของความเป็นจริงนะคะเมื่อเข้าถึงในเรื่องจิตวิญญาณที่นะคะเป็นพระพัฒน์สอนของตัวเองนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกของการที่จะจับต้องสัมผัสได้อ่าอยากจะจับต้องสัมผัสได้มันเป็นของคุณทุกๆคนที่ ต้องการแน่นอนนะคะไม่เชื่อลองทำดูลองทำดูและลองทำดูนะคะประสบการณ์แบบนี้นะคะใครบอกก็ไม่สู้เท่ากับทำเองค่ะเป็นปัจจตังลากันไปก่อนนะคะจีจี้โซสกายค่ะธนาสิออนกัลทวงศ์บ๊ายบายนะจ๊ะ